สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบอน
ไปล่างมาได้นี่นะ
หากก็ได้น้อยหนึ่งพี่น้องดำหน้าตอนเช้าเนาะ ขึ้นกินข้าวเช้าแล้วก็ลงมาดำใหม่ ผู้ไหหน้าไหบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ที่มีอยู่วัง ร้อย ร้อยห้าสิบมัดเนาะ มัดกะ ร้านเช้าเก็บหอย หอยพี่น้อง หอยหอยหอย หอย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  แจ็คหน่วย เก็บหอย ไปแช่ไว้ ทอดเที่ยงแล้วก็ต้มกิน นี่นี่แม่นบ่นะ หน่วยหอยมัน ได้เติบเลย เด้นะหน่วยหนึ่งนะ นะ เออ อืม นั่นหน่วยนะ พวงลองลอง นี่หน่วยหนึ่ง พวงลอง หอยจูบก็มี นั่นหอยจูบนะ เอาปะ คึกคักแล้วเนาะพี่น้อง แต่ดำหน้าก็หาเก็บหอยแบบนี้เนาะ บ้านสาวพรน่ะบ่มีหอยนะนาสาวพร เป็นหน้าโคกเนาะนาสาวพรบ่แม่นนาเลิงน้ำ อืม หอยจูบก็มี หอยจุ๊บจุ๊บ อ้าว หอยจุ๊บจุ๊บหอยจุ๊บจุ๊บ
กระปู
เมื่อสิเอาหน่อไม้สมมากกว่า อีแม่เห็ดขาวขาว เมื่อตอนเที่ยง เมื่อจอบยายตอนเที่ยงนี่พี่น้องเลยอ้าวไปแล้วปลา เฮ้ยไห่ตัวนี้เต้นดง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 อ๋อ เด่นนะนั่งหน่วยนะผู้อยู่ นี่สองหน่วย นี่ทั้งนี้สองหน่วย สองหน่วยสามหน่วยไปแล้ว อืมหน่วยหนึ่ง นั่นหน่วยหนึ่ง นั่น นั่น เออระวังเชิงมือนั่นแหละ จับมาจับมาเออ แล้วเรากินข้าวเช้ามาเลยบ่ เราคือลงดำหน้าเลย ไห้นี่แห้งที่ห้อยลายไห้ลุ่มนี่ กินเขาวก่อนพี่น้องมัน
กับปู กับปู สบายดีป่ะลุงสบายดีพี่น้า
สบายดีนะแม่นาเดีย
สบายมีไหมลูก
ฮากระตื่นคนป่วยฮากระตื่น
เขาก็ตื่นนอน
แต่ว่า
เจ็บมือกับปะนั่นอารมณ์ไม่ดีเลย ไห้ทั้งคืน
นิสัยให้ปลาลุงเบิ่งดู
ให้ป้าลุงเบิ่งดูลูก
มือเจ็บมองได้ลูก
มือเจ็บบางใดให้ป้าลุงเบิ่งอ่า
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุงนะแม่ไปไป
สบายดีป่าลุง
ไป
สบายดีเบื้องเดียวก็ได้
อ่ะ
สบายดีป่าลุง
เห็ดด้วยนางเห็ดเป็น
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้า
สบายดีเบื้องเดียวก็ได้ลูกล่ะ
สบายดีแม่
สบายดีจ้ะคืออีนางเห็ดวานนี่เด้ นางเห็ดวานนี่เด้
สบายดีป่าลุง
อืออันนี้เอื้อยเอื้อยจ้าจ้ากะเห็ด
เห็น
อืม เห็ดเบื้องเดียว มันกำลังอันนั้นเด้
กำลังกินข้าว
กำลังอันโยบตัวไข่โยบน้อยหนึ่ง
กินยาหลาย
ยังไม่ได้กินฮะ
อีแม่ ถ้าอยากแม่
ทำอะไรกิน
ถ้าอยาก
ขัวหมูแล้วก็ตำหมักแตง
ป๊าดงามอีดีแข็งฮะเบิ่งเบิ่งไปล้างก่อน
เอาขึ้นมาย่างแส่ไว้อยู่หลุมแส่ไว้อยู่หลุม
เอาละน้อยค่ะ เอาละน้อย จับกล้องนี่
มันหกในเทิงนี่หลายอย่าง
แม่เขาอยากได้หมักแต
กำลังสิขึ้นกินข้าวเช้าพี่น้อง
งเขาอยากได้หมักแตง
ผักก่อนนะ
โอ้ยหมักแตงกับป้าย่ำก่อน
สบายดีได้ไหมสบายดี
โดยแม่สิให้กินสบายดี
นี่ดีนี่
อย่างเงียงกล้องนะ
ก่อนสบายดีปลาลุงก่อน
สบายดีได้ไหมใครจะกินอ่ะ
สบายดี
<laughs>
<laughs> จะบายดิ
มือเจ็บ
คนขี้ดื้อเจ็บ
มือเจ็บ เจ็บดัง ดังเจ็บ
อย่ามาบังกล้อง
ปาดน้ำเต็มไหปันสิไปเป่ง บกลงคุกโคก
นี่ใช่
นี่เด้นาตะกานี่ผู้นี้ผู้ดีมือนี่
ปิดไว้แล้วเด้อ
ปิดยังบ่ได้เป่ง
มา
มันซึมลงสิซึมทรายซึมซึมหูเปลือก
ตำแตงพี่น้องปั้นเสา
ได้
ใช้เอ้ยกล้วยอัน นั่งหน่อยนี่
ไว้นอกนี่ไว้นอกนี่
ได้นอน พอกล้วยซื่อ
ก็เลยลูกพักทิพย์ไว้ก่อน
เออเด้อ
แต่เบิ่งต้นตำกู้สาดขึ้นก่อนเบิ่ง
กูสาดกูสาดซะก่อน
กูสาขึ้นลูก
ด่ากินบ่ได้ด่ากินบ่ได้
เบิ่งบังคับเบิ่ง
นี่ดากินข้าว
จ้าจ้าเบิ่งลูก
ยกยกออก
โอ้ยยำนี้ยำนี้
เอา
มึงชุยนะเดียบ่ได้คันซ้ำนี่มึงยังเอ้ยอย่านะอีกนะเดียมันจับผิวเลย
เบิ่งลูกเบิ่ง เอามา
นะเดียจับผิวเลย
กิน
คอยลูกเดี๋ยวก่อนลูกเอ้ย ลูกแห้ง
มากินข้าว
เอา
จะกรึกเดเอา
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้าเด้อ
สบายดีแม่สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้ามาเด้อมาเด้อ
สบายดีสบายดีลูก
สบายดีปะ
น้อง
สบายดี
ลุง
สบายดีสบายดีลูก
สบาย
มาเด้
สบายดี
ดีปะลุงสบายดีพี่
อกินข้าวเด้อสบายดีก่อน
สบายดี
น้อง
สบายดี
มาเด้อ
เออ
ย่อมือขึ้นย่อมือขึ้น
ยำมือลูกเอ
มือเจ็บ
อ
เจ็บมือมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อ
กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอิ้นป้าลุงกินข้าวนะแม่ ป้าลุงกินข้าวน้ำร้านเด้
มามาหามแม่
เขาอยากกินต้มบะกุ้งเด้
อ เออตำหมักแตงตำหมักแตง
เขาอยากกิน
กินข้าวนี่นี่นี่เอา
ตำมักแตงขัวหมู
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ว้าวเขาอยากกินต้มบัก
ปั่นเช้า
ปั้นข้าวเช้า
แดง
อีนางอยากกินตำมักแตงกินได้เลยลูกมันบ่ได้เผ็ด
อันนี้เอา กินอิ่มแล้ว
เอาลูกเอา
ตอนเช้าเรากิน
โอ้ยมันเป็น
ลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่กว่านี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บ
ใครก็บ่อยากได้แนวได้พันเนี่ยบ่ได้พันแผ่คือหยังนี่
คนกินหลายเขาเจ้าว่ะ คนเห็ดผัดน้อย
ผู้นี้ผัดนอน
ปั่นเช้าลงลำหน้าก่อน
เอาขาวใจอันเนี้ย ขาวใจอัน
ตายอยู่จังเลยอะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอิ้นปูกินข้าวหน่อยไหม ไปไหม
พอเลยลูก
ยัง
กินข้าว
เอาเลย
กินข้าวลากล้างหมูพี่น้องเอ้ย ได้ลากล้างหมูเจ็บแขว บ้วนกินกับน้ำ
เอ้ยอีกวันนะ
อิ่มมาบ้างยังแม่
กินน้ำดีกว่า
กินแล้วก็ลงดำหน้าต่อพี่น้องเอ้ย อาหารมีป่นนกเด้อพี่น้อง มีป่นนกแล้วก็ดาดซีนเนาะ อิ่มละ เทไว้คืน ป่นนก แซ่บตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะป่นนกนะ ดาดซีนเรือน้ำมัน
บ่มีแขวเฮ้ยกินบ่ทันหมู <laughs> ถึงกินทันก็กินตอนมันบ่ได้ บ่แม่นบ่มีแขวมีแขวแขวใช้งานบ่ได้
พี่สาวเป็นมือกล้องให้ เป็นแค่อู่นะนอนดูดมืออยู่ ตกไปสองเบื้อง พี่หิวแห้ง
หิวนมบ่ แม่ยังเฮ็ดอาหารให้เขาเจ้ากิน จักหน่อยจั่งกิน หิวแต่โดนแล้วแหละ หากยังเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เอาไกวๆ
เพิ่นเอาน้องพี่น้อง
คนกวยอู่
คนกล้วยอู่น้อง
อิ่มแล้วบ่สาวพร
อิ่มแล้วพี่น้องที่ลงดำหน้าก่อน สบายดีพี่น้องฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับหัวซิงไข่ให้หน่อยเด้อ
เอาไว้โลดเดี๋ยวข้อยเมี้ยนเอง ข้อยสิล้าง
ยังยังอยู่บ่หมูนี่
ข้อยสิ เออ ข้อยสิล้างเองปะไว้โลด
มัดไว้ก่อนลูกแมงวันตอมตำแตงเอาเข้าตู้ไว้อีก กินตอนเที่ยงอีก โอ้ยมากล้วยก็เลือดแต่หมากดิบมันพี่น้อง <laughs> เบิดแล้ว
เบิดแหละ
อีลงจะบริเกลือนบ่อีลง
เกลือเลยเด้อป้า เกลือป้าเวียนพาข้าวก่อน
ไป ลงน้ำหน้าไป ไปลงน้ำหน้าไป ไปลงน้ำหน้าไป ตุ้ยแน่ ตุ้ยในบาทหนึ่งคือยิ้มเก่งแท้ น่ะ ตุ้ยในบาทหนึ่ง อืมอยู่มือเอาดอกตากินเพชร สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะสะพอนสิไปดำนาก่อนเด้อสิตากแบตไว้อยู่เทิงเฮือนเนาะ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
ตอนเที่ยงว่าสิขึ้นไปหายายตอนเที่ยงนี่ ไปเยี่ยม
สบาย